สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมาเก็บเห็ดเนาะผมก็ได้เห็ดนะครับเนาะนี่เห็ดเห็ดไข่นะครับเห็ดหอมนะครับมาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับสำหรับHONGFEIสาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมจะขอพูดเป็นภาษากลางดีกว่านะครับเนาะเพราะจะได้นะครับฟังให้เข้าใจนะครับกันหลายๆภาคเลยนะครับ บางพื้นที่อาจอาจจะฟังภาษาอีสานบ้านผมไม่รู้เรื่องนะครับเนาะวันนี้ผมก็ได้มาเจอกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับเนาะร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจะรู้จักพืชชนิดนี้ดีนะครับแต่อีกนะห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับจะไม่รู้เลยว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับเนาะหลายท่านอาจจะรู้จักชื่อนะครับอาจจะเคยเห็นผลเขาเนาะแต่ลำต้นนะครับ บางท่านนะร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมว่าเนาะจะไม่รู้จักต้นของเขานะครับเนาะว่าเป็นต้นลักษณะอย่างไรนะครับเป็นยาสมุนไพรชั้นดีด้วยและเป็นนะครับพืชเนาะที่สามารถนะครับนำไปนะขายขึ้นตลาดได้นะครับราคาแพงด้วยไปดูกันเลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับลมอาจจะแรงนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับพี่น้องเนาะอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะต้นไม้ที่ผมอ่าอ่าพูดข้างต้นเลยนะครับผมมาถ่ายสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่น้องเนาะจะได้ชมบรรยากาศธรรมชาติชมลมแรงๆในวันนี้ด้วยกันนะครับเนาะลมแรงมากเลยพี่น้องนะผมบอกเลยว่าวันนี้ลมแรงจริงๆนะครับเนาะต้นนี้นะครับผมจะพาพี่น้องไปดูใกล้ๆกันเลยเนาะว่าต้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรนะผมอาจจะนำคลิปนะครับไปตัดต่อเสียงรบกวนออกนิดนึงนะครับอาจจะตัดออกไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะบรรยากาศไม่อำนวยจริงๆนะครับเพราะว่าลมแรงจริงๆวันนี้เนาะอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับเนาะพี่น้องหลายท่านคงรู้แล้วนะเมื่อเห็นต้นเขานะครับเนาะผมก็จะพาพี่น้องเข้าไปดูใกล้ๆเนาะว่าต้นนี้ มีชื่อเรียกว่าอะไรกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่น้องหลายท่านพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับหลายท่านเห็นใบของเขาก็น่าจะรู้แล้วว่าต้นนี้คือต้นอะไรใบไม่สวยนะครับเนาะ <laughs> บางท่านอาจจะมองไม่ออกต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นสมอไทยนะครับเนาะต้นสมอนะครับภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกหมากส้มมอนะครับเนาะนี่แหละครับต้นสมอมีลักษณะใบเป็นอย่างนี้เลยเนาะใบไม่สวยจริงๆเลยพี่น้องนะนะครับเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะมันมีแมลงนะครับมากินใบของเขานะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเนาะบางพื้นที่ก็จะเรียกสมออับยานะครับนะบางพื้นที่ก็จะเรียกหมอสมอไทยหรือสมอนะหรือหมากมาแน่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ละพื้นที่เขาจะเรียกกันไปเลยนะพี่น้องมาดูลักษณะลำต้นของเขากันก่อนนะครับพี่น้องเนาะนะทุกท่านเลยนะลักษณะลำต้นของต้นสมอไทยจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องนะนะครับจำให้แม่นเลยนะครับเนาะนี่นะครับลักษณะลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะนะครับจะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับจะเป็นลายอย่างนี้นะ ลายสวยออกขาวม่วงๆอย่างนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้คือสมอใหญ่เลยนะครับเนาะสมอไทยสายพันธุ์ใหญ่เลยนะครับเนาะส่วนลักษณะใบนะผมจะเลือกเลือกใบใดนะครับที่ให้พี่น้องได้ดูกันเนาะว่าจะสวยที่สุดเลยนะมีใบนี้นะครับทั้งต้นนะที่สวยที่สุดเลยนะครับนี่นะลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะให้พี่น้องสังเกตข้างหลังใบของเขาดีกว่านะครับพี่น้องเนาะข้างหลังใบของเขานะครับจะสีนี้สีน้ำตาลนะครับออกสีน้ำตาลเท่านั้นนะข้างหลังใบจะออกสีน้ำตาลเท่านั้นนะนะครับเนาะนี่หน้าใบหลังใบนะ โอ้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะมันแรงนะครับมันมานะแทะใบของเขาเนาะเอออันนี้ก็ใบสวยดีนะพี่น้องเนาะหลายท่านก็อาจจะ เคียงตานิดนึงเนาะใบมันไม่สวยนะนี่เลยนะครับหลังใบจะสีนี้นะอ่ามาดูในเรื่องอื่นนะครับสรรพคุณทางยานะมีเยอะเลยนะครับผมจะเล่าในเรื่องสรรพคุณทางยาย่อยๆของเขานะครับให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะว่าสรรพคุณทางยาของต้นสมอไทยนะครับมีสรรพคุณอะไรย่อยๆนะนั่นผมก็เจอผลของเขาแล้วพี่น้องนะนี่เลยนะครับเนาะผลหนึ่งนะครับที่มันร่วงนะนี่คือผลของสมอไทยนะครับหลายท่านคง เคยรับประทานกันแล้วนะครับว่าสมอไทยนะมีรสชาติยังไงนะครับสรรพคุณทางยาย่อยๆนะครับแก้โรคภูมิแพ้และหอบหืดนะช่วยย่อยอาหารนะ ขับลมนะครับในกระเพาะอาหารนะฟอกโลหิตแก้ประจำเดือนไม่ปกตินะบำรุงหัวใจแก้โลหิตในท้องนะแก้ท้องร่วงเรื้อรังนะครับหรือแก้สะอึกนะแก้ตับม้ามและโตอะไรประมาณนี้นะใครที่มีตับโตม้ามโตอันนี้ก็นะครับช่วยบรรเทาอาการได้นะแก้ โรคท้องมานนะแก้โรคเกี่ยวกับถุงน้ำดีนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องผูกชำระล้างเมือกในลำไส้นะครับหรือเป็นยาที่ดีท็อกลำไส้ได้ดีเช่นกันเลยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับต้นสมอไทยนะ ผมก็จะซูมกล้องให้ดูก่อนนะครับพี่น้องเนาะเอาสัก สามเอ็กซ์ ดีกว่านะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมถอยออกนิดนึงนะ สามเอ็กซ์ ก็น่าจะดีนะครับเนาะนี่นะ นะครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะว่าสมอไทยนะครับมีลักษณะต้นยังไงเป็นพุ่มกันยังไงนะครับเนาะ รวมถึงนะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะแก้ท้องผูกอะไรประมาณนี้ตามที่ผมพูดข้างต้นเลยนะครับแก้นอนสะดุ้งผวานะทำให้นอนหลับสบายได้ดีนะแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายตามข้อบำรุงร่างกายนะแก้อาเจียนนะแก้เสมหะเป็นพิษนะครับขับน้ำเหลืองเสียนะแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับคุมธาตุถ่ายพิษไข้อะไรประมาณนี้นะแก้ลมจุกเสียดแก้พิษภายในแก้ลมป่วงอะไรประมาณแก้ไข้นะขับเสมหะแก้น้ำดีพิการอะไรประมาณนี้เนาะรวมถึงแม้กระทั่งนะครับแก้บิดนะครับใครที่เป็นบิดมูกเลือดอันนี้ก็แก้ได้เลยนะพี่น้องเนาะสำหรับต้นสมอไทยนะวันนี้อากาศบรรยากาศก็อาจจะไม่อำนวย เท่าไรนะครับเนาะพี่น้องผมก็ขออภัยด้วยนะครับในนะ การนะผมก็ต้องได้ลงคลิปทุกวันเลยนะครับมาดูวิธีการใช้กันบ้างนะผมจะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการใช้ทำเป็นยาเขาใช้กันทำยังไงนะเป็นยานะเขาจะทำยังไงนี่คือผลเนาะซูมใกล้ๆให้ดูนะครับเนาะมาดูนะครับในเรื่องผลของเขากันก่อนนะช่วยรักษาโรคท้องผูกและอาการท้องผูกเรื้อรังตามที่ผมพูดข้างต้นนะจะใช้ผลของเขารับประทานได้เลยนะครับจะมีรสเปรี้ยวฝาดนิดนึงนะช่วยแก้โลหิตในท้องนะให้นำผลอ่อนไปรับประทานอันนี้ก็จะช่วยได้ได้เช่นกันเลยนะครับช่วยแก้อาการนะท้องร่วงเรื้อรังนะครับเนาะอันนี้ก็ใช้ผลของเขาไปรับประทานนะช่วยแก้อาการบิดนะผลของเขาก็มีรสฝาดจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่ปวดท้องบิดมูกเลือดนะผลแก่ช่วยแก้ลมจุกเสียดได้อีกนะครับผลอ่อนใช้ขับลมในลำไส้นะครับนะช่วยแก้อาการท้องเสียได้เช่นกันนะครับแก้รวมแม้กระทั่งนะแก้อาการนะครับท้องอืดท้องเฟ้อนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับลูกสมอไทยเนาะให้นำลูกสุกของเขาไปรับประทานอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับผมจะเปลี่ยนมุมไปถ่ายนะพี่น้องเนาะ รวมถึงนะครับผลอ่อนเป็นยาระบายนะสำหรับใครที่ท้องผูกนะไม่ถ่ายซะเลยนะอันนี้ผลของเขานะครับสามารถอ่าเป็นยาระบายได้นำผลของเขาไปรับประทานได้อีกนะครับเนาะสำหรับต้นสมอไทยนะช่วยขับเสมหะเป็นพิษนะอันนี้สำหรับผลแก่นะเสมหะเสมหะเหนียวเสมหะติดในลำคอเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้รวมแม้กระทั่งนะแก้ไอนะครับแม้กระทั่งและแก้อาเจียนได้อีกใครที่ชอบอาเจียนเนาะรวมแม้กระทั่งใครที่เป็นนะครับมีอาการสะอึกเนาะ ผลของเขานะส่วนมากสรรพคุณทางยาจะอยู่ที่ผลของเขามากกว่านะครับเนาะผลของเขาจะมียานะครับผมรับประทาน ไปแล้วนะครับอ่าลูกหนึ่งอร่อยมากส่วนเปลือกนะ มีแค่เปลือกเท่านั้นนะเปลือกลำต้นช่วยบำรุงหัวใจนะครับเนาะอันนี้จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับใครที่หัวใจไม่ดีนะอ่าเป็นโรคหัวใจนะนำเปลือกของเขาไปต้มน้ำดื่มจะช่วยบำรุงหัวใจได้ดีเลยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับอ่าเปลือกของเขาเนาะ สำหรับนะครับในเรื่องสรรพคุณทางยาอื่นๆตามที่ผมพูดเลยนะครับ ผลของเขานะเป็นยานะครับเนาะอ่าผลของเขาเป็นยานะครับเปลือกของเขาก็เป็นยาด้วยแต่ช่วยบำรุงหัวใจนะครับแต่ยาส่วนมากจะไปอยู่ที่ผลของต้นสมอไทยนะครับพี่น้องเนาะแก้อาการอ่อนเพลียช่วยบำรุงร่างกายช่วยบำฟอกโลหิตแก้อาการกระหายน้ำอะไรประมาณนี้แก้ระงับประสาทนะใครที่มีอาการคลุ้มคลั่งอะไรประมาณนี้จะช่วยได้เลยนะให้นำผลอ่อนหรือผลแก่ของเขาก็ได้นะครับไปรับประทานเนาะตัวยาจะอยู่ที่ผลมากกว่านะครับพี่น้องเนาะ สมอไทยนะครับยังมีสรรพคุณอีกเยอะเลยนะครับที่ผมเล่ายังไม่หมดเลยนะวันนี้ผมก็เอาแค่น้ำย่อยน้ำย่อยนะครับเนาะมาให้พี่น้องนะครับได้รู้จักกันเนาะว่าต้นสมอเขามีสรรพคุณทางยาอะไรนะครับตามที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นเลยนะครับสรรพคุณทางยาของเขาเลอะเยอะจริงๆนะพี่น้องนะครับให้นำชื่อของเขาไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูและไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมต่ออีกทีนะครับถ้าพี่น้องจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผมแนะนำให้นำชื่อของเขานะครับ ไปอ่าเสิร์ชหาตามนะครับอ่า ต่างๆสถานที่ต่างๆนะครับในนะครับ Google ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะตาม Google ตามอะไรมีบอกให้หมดเลยนะครับสำหรับต้นสมอไทยเนาะมาดูนะครับในเรื่องถิ่นกำเนิดของเขานะว่ามีถิ่นกำเนิดในเรื่องอ่าในสถานที่ใดกันบ้างนะผมก็พูดผิดเลยผมรับประทานเยอะไปหน่อยนะพี่น้องเนาะ สมอไทยนะครับมีถิ่นกำเนิดในที่ใดนะต้นสมอไทยนะครับมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านนะอาทิเช่นประเทศพม่าและลาวเป็นต้นเลยนะรวมถึงเอเชียใต้พบได้มากที่สุดตามป่าเต็งรังและตามป่าเบญจพรรณนะครับส่วนมากจะพบในบ้านผมเนาะในภาคอีสานบ้านผมจะเยอะเลยนะครับสำหรับต้นสมอไทยนะพบได้เยอะเลยนะครับส่วนมากจะอยู่ภาคอีสานบ้านผมเนาะนะส่วนนะครับ ในเรื่องประโยชน์นะครับผลของเขาสามารถนำไปดองนะและ สร้างรายได้ให้คนที่นะครับ นำไปดองได้นะครับเนาะดองขายได้นะครับเนาะผลของเขาเนาะเป็นพืชที่ขายได้นะครับผลของเขาและนำไปทำเป็นยาก็ได้อีกเลยนะครับนำไปทำแปรรูปหลายอย่างได้หมดเลยนะสำหรับผลของเขาหรือแม้กระทั่งนะครับนำมาจิ้มเกียร์กินก็อร่อยเช่นกันเลยนะสำหรับผลของต้นสมอไทยนะครับเนาะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆสาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะสรรพคุณและลักษณะต้นลักษณะใบและชื่อของเขาว่าเขามีชื่อเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับเนาะรวมถึงชื่อวิทยาศาสตร์และประโยชน์ของเขามีอะไรกันบ้างนะครับเนาะผมมาเจอนะมันหายากจริงๆนะครับพี่น้องเนาะผมนะผ่านทางมาเจอผมเลยลงมาถ่ายนะครับเพราะผมไม่ได้อ่าสัญจรในทางเส้นนี้ตลอดนะครับเนาะผมเพิ่งมาเจอนะอยู่ข้างทางผมก็เลยนะครับจอดรถถ่ายเนาะเพราะผมจะกลับบ้านพอดีนะผมมาแต่ใน ในเมืองนะครับเนาะผมผมจะถ่าย ขับรถกลับบ้านผมก็เลยเจอผมก็เลยลงถ่ายให้พี่น้องดูอาจจะไม่อำนวยความสะดวกกับพี่น้องเท่าไรนะครับเนาะเพราะบรรยากาศลมก็แรงนะพี่น้องเนาะคงไม่ว่ากันนะครับเนาะสำหรับต้นสมอไทยนะครับอาจจะสมอไทยนะโอกาสหน้าถ้ามีนะครับถ้าผมเจออีกผมก็จะถ่ายคลิปดีๆกว่านี้เลยนะครับเอาภาพสวยๆกว่านี้นะครับมาฝากพี่น้องเลยนะครับเนาะให้พี่น้องได้ชมกันชัดจะเลยว่าต้นของเขาสวยขนาดไหนนะครับเนาะ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็เน้นเหมือนเดิมนะว่าผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะถ้าพี่น้องจะไปทำเป็นยาทานจริงๆนะหรือจะนำเปลือกของเขาไปทำเป็นยาทานตามที่ผมพูดเนาะพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูกว่านี้หรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูกว่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยกันนะเพราะสมุนไพรทุกชนิดไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกของเรานี้เนาะต้องควรนะควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะไม่ควรใช้เกินปริมาณนะเพราะจะทำให้ร่างกายรับไม่ไหวอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับจงใช้ตามตำราที่ระบุไว้หรือปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับจะได้ปลอดภัยเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับสมอไทยเนาะ อี พี หน้าเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากทุกท่านเลยนะครับที่สละเวลาเสียเวลานะครับมาชม <laughs> ในช่องผมเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่ดีเท่าคลิปอื่นๆนะผมก็นะมีความพยายามนะอยากให้พี่น้องนะครับได้ศึกษากัน นะครับว่าเขานะมีสรรพคุณอะไรกันบ้างขอขอบคุณมากครับ